ประชาชนลำบาก นายกบินไปกินข้าวภูเก็ต จะอดตายทั้งประเทศ มีทั้งร้อยเอ็ด กรุงเทพเชียงใหม่ มาถึงวันนี้ ตัวผมเองไม่เคยเข้าใจ จะอยู่ไปเพื่ออะไร รกโรคชิบหาย ตายตายสักที เรื่องราวเมื่อก่อน ดังกระช่อนอยู่ในเมืองหลวง ฝีปากจัดจ้านทุกกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่ ก่อนว่านะจ๊ะ เขาไปไหว้พระปฐมเจดีย์ ขอฝากส้นตีนอันนี้ ไปเตะหน้าที ยินดีนะเออ ก่อนว่านะจ๊ะ เขาไปไหว้พระปฐมเจดีย์ ขอฝากส้นตีนอันนี้ ไปเตะหน้าที ได้ไหมเล่า เออ อยากใส่เดี่ยวกับนายกว่ะ